ได้เห็นฝีไม้ลายมือของน้องๆภาคเหนือจากโรงเรียนวัชรวิทย์ฝ่ายมัธยมกันไปแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าผลงานในแต่ละปีที่น้องๆส่งกันเข้ามานี่ฝีไม้ลายมือแพรวๆกันจริงๆครับ แล้วในปีนี้นะครับน้องๆเขายังกลับมาสานฝันกันอีกครั้งครับในโครงการกบจูเนียร์ปีที่ 5 ครับซึ่งในคราวนี้ครับน้องๆนำเสนอผลงานในรูปแบบที่แปลกแหวกแนวไปกว่าเดิมครับแต่ขอบอกก่อนที่จะไปชมผลงานจริงนะครับว่าปีนี้ครับน้องเขามากันในหัวข้อที่เกี่ยวกับกีฬาครับกีฬาที่จะได้รับความนิยมในอนาคตนะครับแต่ว่าจะสอดคล้องกับหัวข้อประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้นะคะดาก็อยู่กับน้องๆ โรงเรียนวชิรวิทย์ค่ะ แล้วพวกเราก็อยู่กันที่สนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่นะคะน้องๆเขามีกีฬาที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจมานำเสนอในโครงการกบจูเนียร์ปี
ครับ
5 ของเรา เดี๋ยวยังไงให้น้องๆเขาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเรื่องที่จะทำสารคดีกันเลยดีกว่า
ผมแม็กครับทำบทครับ
ผมไกด์ครับทำตัดต่อครับ ผมบอลทำตัดต่อครับ
ผมมิกครับ insert ข้อมูลครับผม
ผมดิวครับ ช่างภาพครับ ผมโจ้ประสานงานครับ ผมแฟ้มช่างภาพครับ
แนะนำตัวกันครบทุกคนแล้ว แนะนำหน่อยว่าทำไมวันนี้เราถึงมาที่สนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่กัน เราทำเรื่องอะไรทำไมเราต้องมาที่นี่ด้วยคะ
กลุ่มของผมนะครับก็จะทำเกี่ยวกับพวก tricking ครับผมเป็นกีฬาใหม่เลยฮะก็คือวันนี้ที่มาก็คือจะมา insert ข้อมูลนะครับผมเอาเพื่อเอาไปทำเนื้อหาเกี่ยวกับสารคดีครับ
Tricking ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินมาก่อน
ใช่ครับผมเป็นกีฬาใหม่เลยฮะ
<laughs> ค่ะ
ใหม่ใหม่มากแล้วแบบ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักด้วยฮะก็ดีไม่ดีก็อาจจะมีที่นี่ที่เดียวด้วย
จริงเหรอ
ครับผม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากจะทำ
ใช่ครับ
เรื่องนี้
ใช่ครับ
กีฬา tricking หรือว่า Martial Art Tricking จัดเป็นหนึ่งในกีฬาประเภท Extreme Sport ซึ่งลักษณะของกีฬา tricking คือการผสมผสานกันของท่าเตะ ที่หลากหลายจากทั้งกีฬาที่เป็นศิลปะการต่อสู้ต่างๆนะคะ เช่นเทควันโด วูซู หรือว่าคาโปเอล่า และด้วยความชื่นชอบเป็นทุนเดิมของน้องๆอยู่แล้วค่ะ พวกเขาเลยอยากนำเสนอผ่านสารคดี ให้กีฬานี้เป็นที่รู้จักกันบ้างค่ะ ด้วยความที่กีฬานี้เป็นกีฬาแนวใหม่ค่ะ การที่จะได้ข้อมูลครบถ้วนลึกซึ้งถึงวิธีการ ก็เลยต้องมาบุกประชิดติดขอบสนามซ้อมของนักกีฬาตัวจริง ที่โรงยิมสนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่แห่งนี้เท่านั้นค่ะ
ครับนี่นะครับก็เป็นส่วนที่เราจะมาถ่ายทำครับ ก็จะมีแบ่ง ถ้าปกติจะมีพวกน้องๆเข้ามาซ้อมยิมนาสติกกัน
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นโรงยิมนาสติกโดยเฉพาะ
แต่วันนี้ ใช่ครับ
ของสนามกีฬาเชียงใหม่แห่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
มันมีกีฬาอะไรอยู่บ้างคะในเนี้ยเท่าที่ดูนี่มีน่าจะมีอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีพวกข้างนอกมาซ้อมก็จะเป็น
ค่ะ
ยิมนาสติก B-boy B-boy ก็มีแล้วก็ tricking
สิ่งที่เราต้องการจะหา
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ๆที่เราจะคุยด้วยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนั้นครับที่เขา warm อยู่นะ
อ๋อนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ warm อยู่ตรงกลางยิมนู่นเลย
ครับผมแล้วก็มีตรงนี้ที่ warm กันอยู่
ไหนคะ
นี่ผมนี้ครับ
อ๋อด้านนู้นอ้าวตอนนี้เขาก็กำลัง warm กันอยู่กันเดี๋ยวอ่ะน้องๆเลยค่ะเชิญนำ
น้องๆยังบอกอีกนะคะว่าสาเหตุที่กีฬา tricking นั้นเข้ามาฝึกซ้อมกันในโรงยิมแบบนี้ เพราะเป็นกีฬาที่ผสมผสานกันทั้งศิลปะป้องกันตัว ยิมนาสติก หรือว่ากีฬา B-boy ค่ะ การฝึกซ้อมในแต่ละครั้งจึงต้องซ้อมกันในสถานที่ที่ให้ความปลอดภัยแก่ร่างกายด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากีฬานี้เขาจะเล่นกันอย่างไร แล้วน้องๆจะถ่ายทอดกีฬาชนิดนี้อย่างไรค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าน้องๆทีม โรงเรียนวชิรวิทย์เนี่ยก็เป็นทีมที่ส่งผลงานในโครงการกบจูเนียร์ของเรามาหลายปีแล้วค่ะ อย่างปีนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่มืออาชีพแล้วทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ดูสังเกตจากการทำงานค่ะ ทีมหนึ่งนะคะ ทีมนี้ค่ะ พอเป็นทีม production นะคะเขาก็จะแบ่งทีมออกไปเพื่อที่จะไปเก็บภาพ insert นะคะ ในส่วนอีกทีมหนึ่งค่ะ อันนี้ทีมข้อมูลนะคะ รุ่นพี่ก็จะลงลึกเรื่องข้อมูล นี่ก็จะแบ่งมาแล้วค่ะ แบ่งมาคุยเรื่องข้อมูลกับพี่ๆสังเกตดูนะคะ แต่ละคนก็จะแบ่งหน้าที่กันไปอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความ คล่องแคล่วในการทำงาน แล้วก็ถือว่าเป็นมืออาชีพทีมหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
มาแอบดูฝ่ายข้อมูลทำงานกันก่อนนะคะ อย่างที่น้องๆบอกค่ะ กีฬาแนวใหม่คนรู้จักและเล่นยังน้อย ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดเลยต้องอาศัยนั่งล้อมวงเก็บข้อมูลจากพี่ๆนักกีฬาให้ได้มากที่สุดค่ะ
คือคนที่เล่น tricking ด้วยกันก็จะ นัดกันมาในกลุ่มก็มาเล่น
เล่นทุกวันเนาะวันนี้ก็มากี่คนครับ
นะครับ
วันนี้มากี่คนครับ
ประมาณ10 คนครับผม
มาทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ครับผมจะมาทุกวันอาทิตย์เลยครับ
ได้มานั่งหาข้อมูลแบบจับเข่าคุยกันขนาดนี้นะคะ นอกจากได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้ไปทำสารคดีแล้ว น้องๆยังได้รู้จักผู้คนและเพื่อนใหม่อีกเยอะแยะเลยค่ะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่ไม่เคยได้ยินได้สัมผัสมาก่อนในห้องเรียน นี่จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่โครงการกบจูเนียร์อยากให้เด็กไทยได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง ที่ก้าวมาเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยกันค่ะ
เราเห็นภาพกันบ้างหรือยังคะว่าเราอยากจะนำเสนอสารคดีของเราประมาณไหน อารมณ์ยังไง ตื่นเต้นเศร้าเขาน้ำตาหรือยังไงเราพอจะนึกออกบ้างยังคะ
ก็ มีบ้างนะฮะก็คือแบบเราจะนำเสนอแบบว่า แต่ละท่าที่พี่เขากว่าจะได้มาเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนแล้วก็แบบว่า มันไม่ใช่แบบ เอาเวลามาเล่นไร้สาระแต่คือแบบใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ การ battle ว่าจะมีไหมในอนาคต แล้วก็แบบจะสืบทอดยังไงให้กับคนเขาได้เห็นคุณค่าของกีฬา tricking ประมาณเนี้ยฮะ
ฝ่ายข้อมูลก็เก็บข้อมูลกันอย่างเต็มที่ ฝ่ายช่างภาพก็กระจายกำลังกันเต็มโรงยิมแห่งนี้เลยทีเดียวค่ะ บอกได้เลยว่าทีมนี้ศักยภาพด้านการถ่ายภาพไม่เป็นสองรองใคร ได้ดีกรีถ่ายภาพยอดเยี่ยมมาแล้วในกบจูเนียร์ปี 2 องค์ความรู้ด้านการถ่ายภาพของโรงเรียนนี้ค่ะ ถูกถ่ายทอดกลายเป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นน้องมาตลอดทุกๆ ปีค่ะ ปีนี้ก็เช่นกันนะคะ ที่น้องๆบอกว่ารางวัลเหล่านี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่น ที่จะทำให้พวกเขากลับมาชิงชัย และยึดตำแหน่งถ่ายภาพยอดเยี่ยมกลับมาให้ได้ค่ะ พร้อมกับการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี 5 วันนี้น้องๆช่างภาพทุกคนเลยดูมุมานะเป็นพิเศษค่ะ
โอ้โห ดูจ้า ต้องเข้าไปคุย หนุ่มครับ นี่ต้องถ่ายขนาดนี้นี่ต้องการภาพอะไรคะ
ที่จะดูจากมุมล่างขึ้นไปมุมสูงมันจะได้เห็นภาพแบบบนอากาศชัดๆ
อ๋อ
ออกมาเป็นภาพแบบสวยอีกแบบนึง
ที่เราแบ่งเห็นมีตั้งหลายกล้องที่เราแบ่งกันแต่ละทีม เป็นกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามนี่คือ เพื่อ insert ภาพที่แตกต่างกันยังไงคะ
บางกล้องก็จะเป็นแบบถ่ายเบื้องหลังก็เก็บไว้เป็นผลงานหนึ่งกล้องแล้วก็อีกกล้องนึงก็จะเป็นแบบถ่าย insert ข้อมูล insert ภาพต่างๆ
อ๋อ
นี่ถ่ายทำเรื่องเดียวสถานที่เดียวกัน แต่น้องๆทีมนี้ถึงกับแบ่งทีมช่างภาพออกเป็น 3 ทีมเลยทีเดียวค่ะ ลองมาดูทีมที่ 2 จะถ่ายภาพแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
กำลังถ่ายอะไรอยู่คะเก็บภาพตั้งอกตั้งใจเชียว
อ๋อกำลังจับภาพเคลื่อนไหวของเวลาเขากำลังเตะครับ ว่าจะต้องใช้ feeling ในการ ที่จะทำให้เราดูตื่นเต้นขึ้นมาก็เคลื่อนไหวหน่อยนะครับ ประมาณนี้
คือเราจะมาตั้งขาเฉยๆนี่ไม่ได้
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมคือการที่เราใช้กล้องแบบนี้ในการที่จะเคลื่อนไหวตามพี่ๆเขาเนี่ยมันให้อารมณ์ภาพยังไง
อารมณ์แบบมี speed แล้วทำให้แบบภาพมีดูมีพลังในการเตะอย่างนี้ให้มันดูมี อารมณ์ขึงขังเงี้ยใช่
เป็นช่างภาพนี่ต้องแบบคือแทบจะต้องกระโดดไปกับเขาด้วยเลยหรือเปล่า
ใช่ครับมันต้องมีอารมณ์ตามไปด้วยครับ
มันต้อง move ตามอย่างนี้เลยใช่ไหม
ดูท่าทางแล้วจริงจังมากเลยนะคะ นักกีฬาก็ไม่อยู่นิ่งซะด้วย เรียกได้ว่ากว่าจะได้มาแต่ละภาพ ที่มีทั้งมุมภาพที่สวยงาม อารมณ์ภาพได้อย่างที่ต้องการ ไม่ได้จะได้มาง่าย ๆเลยนะคะเนี่ย
ครับผมก็ใช้ได้ครับต้องหามุมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าการถ่ายภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้มันจะต้อง ใช้จังหวะที่ดีแล้วก็ กะเวลาให้ถูกด้วยครับ
พี่ว่ามันยากมากเลยนะคือ
ครับ
มันต้องเคลื่อนไหวแต่ภาพต้องไม่สั่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมอย่างนี้เราต้องใช้เทคนิคยังไงคะ
ของผมนี่คือผมใช้การฝึกมาหลายรอบคือผม เล่นกีฬามาหลายกีฬาจนทำให้ผมมีสามารถรับน้ำหนักกล้องไหวจนทำให้ถือนิ่งสามารถถือนิ่งได้
อ๋อเล่นกีฬาอะไรมาก่อนเนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้ผมก็เล่นวอลเลย์บอลเทนนิสนะฮะแล้วเมื่อก่อนก็เข้าฟิตเนสด้วยครับตอนนี้ก็ พักเพลาไปบ้างแล้วครับก็ถ่ายภาพ
ก่อนนี้เราได้มาร่วม ทำสารคดีกับเราปะคะ
ครับผม ครับ
อยู่ในทีมปะ
ใครอยู่ในทีมนะครับ
อยู่เหมือนกันเหรออยู่ปีไหนเนี่ย
ครับ อ๋ออยู่ปีสี่ครับเพราะว่าปีที่ล่าสุดมาเนี่ยครับ
ปีล่าสุดมา
ครับ
ปีที่แล้วได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ก็ได้มากครับการถ่ายภาพคือเขาวก่อนทำเรื่องขยมนะครับ
อ่า
ก็ ในการถ่ายของสถานที่แล้วก็การถ่ายการทำอารมณ์ การถ่ายตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แบบได้อารมณ์แบบไหนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า มันแตกต่างจากการมาถ่ายกีฬาแบบนี้เลยเนาะ
ครับผมถ่ายกันเพราะมันต่างกันมากครับเพราะว่ากีฬามันจะต้องใช้ความขึงขังครับใช้ความรวดเร็วในการถ่ายด้วยครับเพราะว่ากีฬาคือเสร็จมันก็จะเสร็จเลยครับ
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
เพราะว่า
แต่ว่าถ้าเป็นอีกอย่างของปีที่สี่ขยมนี่คือเป็นยังไงรูปแบบการถ่ายทำ
ครับผม ก็คือ เขาคือก็จะสมมติว่าเขามีการนั่งสมาธิใช่ไหมครับคือ เหมือนว่าเขาจะคือนั่งแบบมีตามฉากเขาเรียบร้อยแล้วครับคือนั่ง สวดมนต์คือเขาไม่ขยับไปไหนครับ คือการเคลื่อนไหวเขาไม่มีครับคือเขานั่งสมาธิอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมภาพมันก็เลยจะนิ่งๆ
ครับผม ทำให้ดีด้วยนี่แล้วก็สามารถแก้ไขได้ง่ายด้วยครับแต่ว่าการถ่ายแบบนี้คือถ้าเกิดผิดแล้วก็คือผิดเลยเราก็ต้องแก้ไขภาพใหม่
อืม อ๋อ
อย่างที่น้องช่างภาพของเราบอกค่ะ ว่าถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้วสำหรับกบจูเนียร์ปี 4 แต่น้องๆก็ท้าทายความสามารถของตัวเองเพิ่มขึ้น ด้วยเทคนิคการถ่ายภาพที่ต้องเคลื่อนไหวไปตามท่วงท่าของนักกีฬาค่ะ เพื่อให้ได้อารมณ์ของการเล่นกีฬา tricking อย่างแท้จริงค่ะ
อันเนี้ยปรับค่า f stop มันต่ำอ่ะ ให้มันอยู่ประมาณตรงกลางไม่ก็บวก1เอาไปอีก
ครับ
ในขณะที่ช่างภาพรุ่นพี่มีประสบการณ์ในการถ่ายภาพมาจากปีที่แล้วกำลังเก็บภาพเคลื่อนไหวอยู่ค่ะ ช่างภาพน้องใหม่ในปีนี้ก็ช่วยกันเก็บภาพกว้าง หรือบรรยากาศในโรงยิม เพื่อให้เห็นองค์รวมของสถานที่ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งในการเก็บภาพแบบนี้ถือว่าเป็นการฝึกฝนการถ่ายภาพเบื้องต้นได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
มาถึงกล้องตัวที่สามบ้างค่ะ อ้าวหนุ่มๆ เป็นกล้องตัวที่สามละกล้องตัวแรกของพี่นี่แนวราบเลยนะ ตัวที่สองนี่เคลื่อนไหวกล้องตัวที่สามของเราถ่ายอะไรคะ
ถ่ายมุมสูงครับ
อืมมุมสูงนี่ให้อารมณ์ภาพแบบไหนอ่ะ
ภาพ master shot ครับเห็นรวมๆหมดเลยครับ
อืม อืมอืมอย่างนี้นี่ก็จะสามารถเห็นได้เลยว่าพี่ๆเขากระโดดไปถึงส่วนไหนของสนามแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ขนาดภาพก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ทั้ง Full Shot Medium Shot หรือว่า CU แต่ที่น้องๆกำลังถ่ายอยู่ก็คือมุมกว้างหรือว่า Master Shot นะคะ จะใช้เป็นภาพแนะนำสถานที่เหมาะสำหรับการปูเรื่องเริ่มเรื่องค่ะ ขนาดภาพจัดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะภาพสามารถถ่ายทอดความรู้สึกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับผู้ชม ได้เข้าใจถึงเนื้อหาของสารคดี อีกทั้งยังเอื้อต่อคนตัดต่อ ให้สามารถเลือกใช้ภาพได้หลากหลายมุมอีกด้วยค่ะ
แล้วได้ดูกีฬาแบบนี้ผ่านมุมกล้องนี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
อื
ก็อยากเล่นครับ
ฮะ
อยากลงไปเล่นเหมือนกันครับ
อยาก
อืม
ลองดูครับ
อืมพอถ่ายเองแล้วก็รู้สึกสนใจเอง
ครับ
ใช่ไหมนี่เราได้ภาพที่ต้องการหรือยังคะ
ได้บ้างแล้ว
ก็ได้บ้าง
จัดหนักจัดเต็มทั้งทีมภาพและข้อมูลขนาดนี้ ปีนี้น่าติดตามผลงานของน้องๆแล้วล่ะค่ะ ว่าจะออกมาสมบูรณ์สวยงามสักแค่ไหน มาคอยลุ้นและเป็นกำลังใจให้น้องๆวชิรวิทย์ฝ่ายมัธยมกันด้วยนะคะ
และอย่างนี้คุณครูคิดว่าเรื่องของกีฬา tricking เนี่ยมันจะสอดคล้องอะไรกับประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 บ้างคะ
คือมันในทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 11 นะคะเขาจะบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นทักษะเกี่ยวกับตอนนี้ศาสตร์ของการออกกำลังกาย
ค่ะ อา
การเห็นว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
อา
จะสำคัญมากในเทรนด์ของ 21 เพราะฉะนั้นกีฬานี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะสอดคล้องกับเด็กคือหนึ่งตรงความสนใจเขาและเขาสนุกและที่สำคัญคือร่างกายเขาจะดีด้วยสุขภาพก็จะดีด้วยได้สังคมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อแปลว่านี่เราไม่หลุดธีมเลยนะเราต้องหาสิ่งที่สอดคล้อง
ค่ะ
กับชื่อหรือว่าโครงการของเราในปีนี้
ค่ะ
ตลอดใช่ไหมสุดท้ายแล้วคุณครูขาอยากจะอวยพรแล้วก็อยากจะให้เห็นน้องๆเขาทำสารคดีออกมาให้ในท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือสำหรับคุณครูนะคะครูจะบอกน้องๆเสมอว่าก็เขาอยากทำอะไรหรือรักอะไรเขาให้เขาทำเต็มที่
อืม
ส่วนรางวัลหรืออะไรเนี่ยคืออันนั้นมันเป็นสิ่งสุดท้ายละคือสิ่งสำคัญที่สุดคือขอให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ได้นำเสนอสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้เห็นนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดละแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเขาจะได้เรียนรู้กระบวนการวิธีทำงานแล้วก็ทำงานร่วมกันเงี้ยเขาจะต้องทำยังไง
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เขาจะผลิตงานชิ้นหนึ่งออกมาให้คนอื่นดูเงี้ยค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
อ๋อภูมิใจมากค่ะแล้วก็ภูมิใจในเด็กของเราทุกปีได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ว่ากันค่ะขอให้เราทำเต็มที่ค่ะ
อืม โอเคขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าน้องๆจากโรงเรียนวัชรวิทย์ฝ่ายมัธยมจากจังหวัดเชียงใหม่นี้นะครับเป็นน้องๆอีกหนึ่งทีมอีกหนึ่งผลงานครับที่เราต้องมาเอาใจช่วยมาลุ้นกันนะครับว่าน้องๆเขาจะได้ผ่านเข้ารอบเพื่อไปเข้าชิงตำแหน่งซุปเปอร์กบจูเนียร์ประจำปีที่ 5 หรือเปล่านะครับ ส่วนช่วงหน้าครับเรามาติดตามกันนะครับว่าผลงานจากน้องๆกบจูเนียร์ปีที่ 5 ที่กำลังทยอยเดินทางกันเข้ามาที่กองบัญชาการกบนอกกะลานี้ จะมาจากโรงเรียนอะไรจากจังหวัดอะไรกันบ้างนะครับช่วงหน้าติดตามกันครับ